แฮะเดเดี๋ยวก่อนสินะนะนี่เจ้าจะจะทำอะไรของเจ้ากันแน่เนี่ย ข้ารู้นะว่าเจ้าน่ะไม่ได้อยากอยู่ที่นี่หรอกแต่เรื่องจริงแล้วข้าน่ะรักเจ้าสุดหัวใจเลยซึ่งในวันนี้ข้าน่ะต้องการจะเป็นทองแผ่นเดียวกันกับเจ้า งะงะงั้นเอาแบบนี้ได้ไหมถ้าเกิดว่าเจ้ามีบางสิ่งบางอย่างอยากจะคุยกับข้าน่ะจะเจ้าช่วยสวมเสื้อผ้าก่อนจะได้ไหมน่ะ เดี๋ยวก่อนสิทำไมเจ้าถึงไม่มองข้าล่ะหรือว่าข้าน่ะไม่สวยพอสำหรับเจ้าหรือหรือที่แท้จริงแล้วเจ้าน่ะไม่ได้ชอบข้าตั้งแต่แรกแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะแต่แต่ว่าแค่ตอนนี้น่ะ เจ้าช่วยสวมใส่เสื้อผ้าให้มันเรียบร้อยก่อนจะได้ไหม ฟังข้าให้ดีๆนะข้าน่ะยังมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบอีกหลายอย่างซึ่งตัวข้าเองก็ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ข้าน่ะยังทำไม่สำเร็จ แถมอนาคตของข้าเองน่ะก็ยังไม่ค่อยจะแน่นอนสักเท่าไหร่สักวันหนึ่งข้าอาจจะต้องตายจากโลกใบนี้ไปก็ได้ถึงรู้อย่างนั้นแล้วข้าจะทำสิ่งที่ไร้ความผิดชอบเช่นนี้กับเจ้าได้อย่างไรกัน และดูเหมือนว่าในตอนนี้คุณหนูจะเข้าใจในสิ่งที่หลินหยานกล่าว แถมก่อนที่คุณหนูนั้นจะออกไปคุณหนูก็ได้จูจุ๊บหลินหยานไปทีหนึ่งจนทำให้หลินหยานน่ะสตันไปสามวิ ว้าวข้าไม่คาดคิดมาก่อนเลยนะเนี่ยว่าคนอย่างเจ้าน่ะจะมีเสน่ห์และโชคลาภขนาดนี้ โหท่านอาจารย์หยุดล้อเลียนข้าสักทีเถอะนี่น่ะมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยนะท่านอาจารย์ ทำถูกแล้วล่ะเจ้าน่ะไม่ควรเสียเวลากับเรื่องพวกนี้มันเป็นการดีที่สุดแล้วสำหรับเจ้าที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งของเจ้าเองเมื่อไรก็ตามที่เจ้าน่ะมีความแข็งแกร่งมากเพียงพอมันก็จะมีผู้หญิงเป็นตะกร้าเลยล่ะที่จะมาตกหลุมรักเจ้า เอาน่าท่านอาจารย์ข้ารู้ดีว่าอะไรควรทำไม่ควรทำยิ่งไปกว่านั้นในตอนนี้เองท่านก็ติดอยู่ในร่างกายของข้าถึงแม้ว่าข้าจะอยากทำหรือว่าไม่อยากทำและข้าน่ะจะเลือกสิ่งใดได้กันแล้วซึ่งข้ารู้ดีว่าท่านน่ะกำลังมองทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้ากำลังทำอยู่เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วใครมันจะไปกล้าทำเรื่องเช่นนั้นกันเล่า ในที่สุดก็ถึงเวลาที่หลินหยานจะต้องออกเดินทาง ท่านพ่อเขาน่ะจะจะไปแล้ว ทำใจเถอะนะลูกสหายน้อยหลินหยานน่ะเขาเป็นคนที่มีความสามารถเป็นอย่างมากซึ่งพ่อเองก็รู้ดีว่าเขาน่ะไม่ได้อยากอยู่ในสถานที่เล็กๆแบบเมืองพวกเราหรอก อืมข้าเข้าใจแล้วล่ะท่านพ่อข้าเชื่อนะว่าสักวันหนึ่งนะชื่อเสียงของเขาจะต้องรู้จักไปทั้งทั่วราชวังเฟิง และฉากก็ตัดมาที่หลินหยาน นี่หลินหยาน ดินแดนแห่งความโกลาหลน่ะอยู่ข้างหน้าเจ้าแล้ว แต่ก่อนที่เจ้าจะเข้าไปที่แห่งนั้น เจ้าจะต้องยกระดับพลังวิญญาณของเจ้าให้ได้เสียก่อน เจ้าจึงจะสามารถเข้าไปที่แห่งนั้นได้ งั้นเอาแบบนี้ได้ไหมท่านอาจารย์ เดี๋ยวข้าจะฝึกฝนการปรุงยา เพื่อที่จะให้ยกระดับให้เร็วขึ้น หลังจากที่พวกเขาทั้งสองคนคุยกันจบ หลินหยานเขาก็ได้ทำการปรุงยา เพียงแค่เม็ดเดียวเท่านั้น พลังวิญญาณของข้าก็จะอยู่ในระดับเดียวกันกับนักเล่นแร่แปรธาตุระดับสอง เฮ้น่ะน่ะนี่มันสำเร็จแล้วเหรอเนี่ย ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ข้าน่ะทำสำเร็จแล้วใช่ไหม นี่อย่าเพิ่งมาฟุ้งซ่านตอนนี้สิ เพ่งสมาธิไปที่หม้อวิญญาณของเจ้าซะ เฮ้ละละลืมไปสนิทเลย หลินหยานใช้เปลวไฟแห่งความว่างเปล่าน่ะ ควบคุมมันเร็วเข้า เฮ้บ้าเอ้ย เพียงแค่เหม่อไปแป๊บเดียวเองเนี่ยนะ เร็วเข้าสิ รีบเรียกเปลวเพลิงแห่งความว่างเปล่าออกมาซะ เปลวเพลิงแห่งความว่างเปล่า จงออกมาช่วยข้าเดี๋ยวนี้ เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยหม้อวิญญาณอันนี้น่ะมันช่างไร้คุณภาพเกินไป ดังนั้นข้าคงจะต้องควบคุมความเข้มข้นของเปลวเพลิงอยู่เสมอ ถ้าไม่เช่นนั้น ในขณะที่ข้านั้นฝึกปรุงยาอยู่หม้อวิญญาณอันนี้น่ะก็อาจจะถูกเผาไหม้ไปเลยก็ได้ เฮ้ยถึงแม้ว่าเจ้าจะพูดเรื่องนี้ออกมา มันก็เป็นเรื่องจริงอีกนั่นแหละ หากเจ้าโชคดีพอ เจ้าก็อาจจะพบหม้อวิญญาณที่ดีกว่านี้ก็ได้ แต่ว่ามันน่ะเป็นสิ่งที่หาไม่ได้ง่ายๆจริงๆเลย หลินหยาน อย่าไปคิดมากเลยนะ เจ้าจงเดินหน้าต่อไป เดินตามทางของเจ้าและทำในสิ่งที่เจ้าต้องทำ ตัดมาที่เมืองแห่งหนึ่ง ขั้นตอนแรกข้าจะต้องหาซื้อแผนที่ของดินแดนแห่งความโกลาหลให้ได้เสียก่อน โอ้สวัสดีค่ะนาธานี่นาธาต้องการจะซื้ออะไรเหรอคะ เออข้าต้องการแผนที่ไปยังดินแดนแห่งความโกลาหลนะแค่แผนที่แผ่นนั้นแผ่นเดียวข้าจะให้เจ้าเลยยาวิญญาณสามร้อยเม็ด โอ้โห ไม่มีปัญหาเลยค่ะนายท่าเดี๋ยวข้าผู้นี้นะจะไปซื้อให้นายท่าทันทีเลย นี่เดี๋ยวก่อนข้ายังมีเรื่องสำคัญที่อยากจะถามเจ้าอีกเรื่องหนึ่งช่วงนี้นะมีงานอะไรใหญ่ๆเกิดขึ้นในดินแดนแห่งความโกลาหลบ้างไหม งานใหญ่ๆอย่างนั้นหรือเออถ้าข้าจำไม่ผิดแล้วก็ที่เมืองจาทาโลหิตนะพวกเขากำลังจะจัดงานประมูลประจำปีนะซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นงานใหญ่เลยทีเดียวล่ะนายท่า เฮ้เมืองจันทราโลหิตถ้าเกิดว่าข้าจำไม่ผิดแล้วก็มันน่าจะเป็นหนึ่งในสี่เมืองหลักของดินแดนแห่งความโกลาหลเลยนี่แถมเมืองนี้ก็เป็นเมืองเดียวที่ไม่ได้ขึ้นตรงกับมหาอำนาจใดๆเอาล่ะบางทีข้าน่าจะไปสำรวจที่นั่นดู อ๋อนายท่านนายท่าและก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อเร็วๆนี้น่ะข้าได้ยินมาว่ามีหม้อปฐพีอะไรเนี่ยแหละอยู่ที่ทะเลอัศนีและมีบางคนกำลังเตรียมพร้อมที่จะออกเดินทางไปค้นหามันด้วยล่ะขอรับ เฮ้มะมะหม้อปฐพีเหรอ ก่อนหน้านี้ข้าเคยบ่นเอาไว้ว่าข้าน่ะขาดหม้อวิญญาณที่มีคุณสมบัติดีๆแต่ว่าตอนนี้มันกลับมาหาข้าถึงที่เลยนี่นะ แต่ว่านายท่านน่ะก็อย่าเพิ่งรีบร้อนไปเพราะว่าในตอนนี้ทะเลอัศนียังไม่เปิดให้เข้าบริการถ้าข้าจำไม่ผิดมันจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆน่ะหนึ่งเดือนเลยเพราะว่าหลังจากนั้นน่ะพลังสายฟ้าในนั้นจะจะลดลงไปอย่างมาก เอาล่ะงั้นเอาแบบนี้เจ้าไปซื้อแผนที่ข้าก่อนเถอะเดี๋ยวข้าน่ะจะวางแผนไปที่นั่นเพื่อดูรอบๆก่อนราซ่าขอร้านายท่า และฉากก็ตัดมาที่งานประมูล ว้าวมีผู้คนมากมายเข้ามาในเมืองแห่งนี้พวกเขาทั้งหมดน่ะมาที่นี่เพื่อประมูลจริงๆสิ นี่นี่นี่เจ้ารู้หรือไม่ว่างานประมูลในครั้งนี้น่ะไม่มีผู้จัดงานเลยนะไฟเพราะถ้าหากว่ามีรายการที่เจ้าจะต้องการประมูลน่ะพวกเขาทั้งหมดจะต้องขึ้นไปประมูลเอง เฮ้ไม่มีผู้จัดงานแล้วเจ้าจะทำยังไงล่ะถ้าเจ้าน่ะเจอหัวขโมยขึ้นมาจะทำยังไงกันต่อ ก็นั่นแหละข้าถึงบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างน่ะมันขึ้นอยู่กับความสามารถของเจ้าถ้าหากว่าเจ้าน่ะกล้าพอที่จะเอาบางสิ่งบางอย่างไปประมูลอย่างน้อยๆเจ้าก็ต้องมีความสามารถมากเพียงพอที่จะเก็บของสิ่งนั้นเอาไว้ในมือของเจ้าได้เอง ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวเองหรอกหรือข้าไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าการประมูลในเมืองจันทาโลหิตน่ะจะเป็นเช่นนี้ เฮ้ยช่างมันเถอะข้าอุตส่าห์ใช้เวลาตั้งสิบกว่าวันกว่าจะมาถึงที่นี่หาที่พักให้ได้ก่อนจะดีกว่าแถมมีเวลาอีกตั้งสี่วันก่อนที่การประมูลจะเริ่มขึ้น นี่เสี่ยวเออร์ที่อยู่ตรงนั้นน่ะข้าต้องการที่พักเชิญเข้ามาด้านในได้เลยขอรับนายท่าน เฮ้ยไอ้เจ้าเด็กหลินหยานคนนั้นน่ะข้ามั่นใจอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่ามันจะต้องมาที่ดินแดนแห่งความโกลาหลเพื่อเข้าร่วมงานประมูลอย่างแน่แท้ทันทีที่พวกเจ้าเห็นมันพวกเจ้านั้นจะต้องจับมันมาให้ได้ แต่ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่สามารถจับมันได้ในงานประมูลก็จริงแต่สุดท้ายแล้วมันจะต้องไปที่ทะเลอัศนีอย่างแน่นอนพวกเราจะต้องจับมันกลับมาให้ได้ไม่ว่าจะเป็นหรือตาย <laughs> พลาดแล้วล่ะไอ้เจ้าหนูที่บังอาจมาโจมตีกองกำลังที่อยู่ภายใต้สถาบันฉือหยางและนิกายหยวนหยางของพวกเราไอ้เจ้าเด็กนั่นน่ะมันคงจะไม่อยากจะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อีกต่อไปแล้วล่ะ รอก่อนเถอะไอ้เจ้าหลินหยานและพวกเราน่ะจะได้เห็นดีกัน ณวันงานประมูล ก่อนที่หลินหยานจะออกไปที่งานประมูลเขาได้ทำการบ่มเพาะพลังของตนเองให้สูงขึ้น เอาล่ะในตอนนี้ข้าคิดว่าความแข็งแกร่งของข้าในทุกๆด้านน่ะมันน่าจะสูงขึ้นมากเพียงพอแล้วล่ะการที่ข้าจะสังหารปรมาจารย์ยุทธระดับสามดาวน่ะมันคงจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป อย่างไรก็ตามในตอนนี้พลังวิญญาณของข้าน่ะได้ไปถึงนักเล่นแร่แปรธาตุระดับสองแล้วแถมขอบเขตการบ่มเพาะพลังของข้าน่ะก็อยู่ในขั้นปรมาจารย์ระดับหนึ่งดาวนี่ท่านอาจารย์ข้าพอจะสามารถเหาะเหินบนอากาศด้วยพลังของข้าเองได้หรือยังเนี่ย ด้วยพลังในปัจจุบันของเจ้าเจ้าก็อาจจะสามารถเหาะเหินบนอากาศได้ในช่วงเวลาอันสั้นๆแต่ถ้าหากว่าเจ้าน่ะยังไม่สามารถควบคุมมันได้ดีละก็ แฮ่ท่านอาจารย์ช่วยข้าด้วยทำไมข้าถึงได้ตกลงมาแบบนี้ล่ะ แฮ่อะ อะไรนะ ถ้าอย่างนั้นข้าคงจะไม่เสี่ยงดีกว่านะท่านอาจารย์ข้ารอให้พลังของข้าน่ะเสถียรขึ้นกว่านี้หน่อยจะดีกว่ามั้ง เฮ้ยเจ้าเนี่ยนะช่างเป็นเด็กที่ขี้ขลาดซะจริงๆแต่ว่าเจ้าน่ะสามารถลองมันได้นะซึ่งดูเหมือนว่าที่นี่น่ะมันจะแคบไปหน่อยหลังจากจบการประมูลแล้วพวกเราน่ะค่อยไปหาที่โล่งๆฝึกฝนมันจะดีกว่า ว้าวจริงเหรอครับท่านอาจารย์ถ้าอย่างนั้นก็เยี่ยมไปเลยนะสิณโรงประมูล มีคนมาที่นี่เยอะแยะมากมายโชคดีซะจริงๆที่ที่พักของข้าน่ะอยู่ใกล้ๆแถวนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าข้าน่ะมาช้ากว่านี้แล้วก็ข้าก็คงจะไม่สามารถเข้ามาข้างในได้ แฮดดเดี๋ยวนะนนั่นมัน คนเหล่านั้นคือคนของนิกายหยวนที่หวนคืนกลับมาพระราชวังขนนกสีม่วงและนิกายดาบที่แท้จริง นิกายหยวนที่หวนคืนกลับมาน่ะถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดอำนาจของราชวงศ์เฟิงผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขาน่ะจะมีอำนาจไม่ใช่น้อยจากที่ข้ากวาดสายตาดูมีสมาชิกพวกเขาน่ะอยู่หลายคนอยู่ที่นี่ ประตูการประมูลปิดเรียบร้อย ทุกๆท่านได้โปรดอยู่ในความสงบด้วยนะขอรับการประมูลนี้น่ะกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วผู้ใดที่มีสิ่งของที่อยากจะประมูลน่ะสามารถเอาขึ้นมาบนเวทีได้ด้วยตัวเองเลย ว้าวนั่นน่ะหรอสื่อซิลประมุขน้อยแห่งนิกายหยวนที่หวนคืนกลับมา ว้าวว้าวว้าวข้ารู้จักเขาแม้ว่าการประมูลในครั้งนี้น่ะจะไม่มีผู้จัดก็จริงแต่ทุกๆครั้งที่มีคนมาจากนิกายหยวนที่หวนคืนกลับมาที่นี่นะพวกเขาจะเป็นคนประกาศในการเริ่มต้นการประมูลทุกๆครั้งเลย ข้ามีของจะมาประมูล นี่คือโอสถควบแน่นโลหิตราคาเริ่มต้นของมันก็คือยาวิญญาณหนึ่งแสนเม็ดซึ่งการเพิ่มราคาแต่ละครั้งนั้นจะต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่น นี่นี่นี่ข้าให้แสนสองไอ้เจ้าบ้าเอ้ยของดีขนาดนั้นน่ะเอาไปแสนสามเลย หลังจากนั้นทุกคนก็เริ่มทยอยเอาของที่จะประมูลออกมา เฮ้ย ตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่น่าสนใจเลยฮะ เอาล่ะทุกคน จงฟังทางนี้ นี่คือสำเนาเทคนิคของพรมดารา ซึ่งมันก็สามารถเพิ่มระดับการบ่มเพาะในระยะเวลาอันสั้นๆได้ ราคาเริ่มต้นของหนังสือเล่มนี้ก็คือหนึ่งล้านยาวิญญาณ และการเพิ่มราคาแต่ละครั้งจะต้องไม่น้อยกว่าหนึ่งแสน เฮ้พวกแกดูนั่นสิ หนังสือบ้าบออะไรกันฟะทำไมมันแพงขนาดนั้นเนี่ย เทคนิคพรมดาราอย่างนั้นเหรอ ถ้าข้าจะไม่ผิด เทคนิคการต่อสู้นี้นะไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนัก ผู้ใดที่ใช้มันจะส่งผลต่อร่างกายภายหลัง เป็นอย่างที่เจ้ากล่าวน่ะถูกต้องแล้ว มันอาจจะสร้างความเสียหายต่อร่างกายบ้างเล็กน้อยหลังจากที่ใช้มัน แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ข้าเทียบกันแล้วก็ มันจะมีความเสียหายน้อยกว่าในตอนที่เจ้าใช้โอสถเพิ่มระดับพลังการบ่มเพาะของเจ้าชั่วคราว เออ ถ้าเกิดว่าเทียบกันแล้ว มันก็น่าจะคุ้มค่าอยู่นะท่านอาจารย์ ว่าให้หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนี่นี่อย่าไปฟังไอ้แจ็คนั่นนะ ฉันให้หนึ่งล้านเก้าแสนบ้าเอ้ยบ้าเอ้ย ของสำคัญขนาดนี้ เอาไปเลยสองล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องเถียงกัน งั้นฉันให้ไปเลยสองล้านสามแสนและอีกหนึ่งพันน่ะตีบ บ้าเอ้ย จบสิ้นแล้ว ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครกล้าประมูลต่อจากบุคคลผู้นี้ซึ่งน่าเสียดาย มันน่าจะขายได้ในราคาที่สูงกว่านี้สิ <coughs> นี่ ฉันให้สองล้านสี่แสน เฮ้บ้าบ้าบ้าไปแล้ว ไอ้เจ้าเด็กคนนั้นมันมันให้สองล้านสี่แสนเลยเหรอฟ้า หน่อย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 ไอ้เจ้าเด็กคนนี้น่ะมันเป็นใครกัน ถึงได้กล้าบังอาจมาหักหน้าข้าผู้นี้ ไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนเลย แต่ก็ไม่แน่เขาอาจจะเป็นผู้ชายที่รวยๆจากชนบทที่ห่างไกลจากที่นี่ก็ได้ บางทีเขาอาจจะไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามของข้าช่างมันงั้นข้าไม่ถือสาก็แล้วกัน นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ งั้นฉันให้ไปเลยสองล้านหกแสนข้าก็แค่ต้องการจะเสนอราคาที่สูงกว่าเขา แต่ข้าก็ไม่เชื่อหรอกนะ ว่าเขาจะมีเงินมากกว่าสองล้านหกแสนนะ เออ นี่นี่ทางนี้ งั้นเอาไปสองล้านแปดแสนก็แล้วกันนะ อะอะอะเดเฮนี่ศิษย์พี่ศิษย์พี่ นั่นมันไอ้เจ้าหลินหยานไม่ใช่หรอ จริงด้วยจริงด้วย ไอ้เจ้าหมอนั่นน่ะ มาที่งานประมูลนี้จริง ๆ ด้วยฮะ เอาหน้าเอาหน้า อย่าเพิ่งรีบร้อนไป พวกเราค่อยจับมันหลังจบการประมูลก็ได้ ซึ่งน่าประทับใจ ปรมาจารย์ยุทธระดับหนึ่งดาวน่ะ แต่กล้าที่จะแข่งขันกับซือซิล ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้น่ะจะพอมีความกล้าอยู่บ้างนะ องค์หญิงคะ จะให้ข้าน่ะ ไปสืบหาเกี่ยวกับประวัติคนคนนั้นไหม ยังยังไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรตอนนี้หรอกพวกเรามารอดูกันซิว่าเขาผู้นั้นน่ะจะมีความสามารถมากเพียงพอหรือไม่มันคงจะไม่สายเกินไปหรอกนะที่พวกเราจะพิจารณารับเขาเข้ามารับทราบค่ะองค์หญิง อย่างั้นฉันผู้นี้ให้สามล้าน ว้าวสามล้านเลยอย่างนั้นเหรอ นี่นี่งั้นฉันให้สามล้านห้าแสนเลยก็แล้วกัน ไอ้เจ้าเด็กคนนี้จะทำแบบนี้ได้อย่างไรกันเดียนจะไม่ยอมเดียนจะไม่ยอมบังอาจมาหักหน้าข้าผู้นี้ถ้าเกิดว่าไม่มีคนอื่นอยู่ที่นี่แล้วก็เจ้าตายไปตั้งนานแล้ว นี่นี่นี่ท่านประมุขอย่าเพิ่งแต๋วแตกสิท่านควรจะสงบสติอารมณ์ไว้ก่อนนะข้าว่าปล่อยให้ไอ้เจ้าเด็กคนนี้น่ะชนะการประมูลไปเลยและพวกเราค่อยไปแย่งมันมาทีหลังก็ได้ นั่นน่ะสิไอ้เจ้านั่นน่ะมันช่างโง่เขลามันไม่คุ้มค่าเสียเลยที่จะขึ้นราคาอีกยังไงซะข้าจะต้องให้เจ้าน่ะชดใช้ในภายหลัง ว่าไงครับว่าไงครับมีใครจะให้มากกว่านี้อีกไหมมีใครจะเพิ่มราคาอีกไหมครับ เฮ้ขอผ่านแล้วกันเฮ้ยขอผ่านแล้วกัน ปิดการประมูล <laughs> ในที่สุดก็เป็นของเรา นี่ไอ้เจ้าบื้อเอ๋ยยังมีหน้ามาเปิดดูตรงนี้อีกนะไม่รู้ตัวบ้างหรือไงว่าตอนนี้น่ะเจ้ากำลังเป็นที่จับตามอง ข้ารู้นะท่านอาจารย์และไม่ใช่แค่กลุ่มสื่อซิลกลุ่มเดียวด้วยนี่ แต่สิ่งที่ข้าไม่เข้าใจมากที่สุดก็คือทำไมพวกเขาน่ะถึงได้มองข้าเช่นนี้และพวกเขาน่ะเป็นใครกันแน่ หลังจากที่หลินหยานเข้าไปในห้องพักของตนเองเขาก็ได้ตระหนักคิดว่า ยังมีคนเป็นจำนวนมากที่จ้องมองมาทางข้าซึ่งข้าน่ะควรจะออกจากที่นี่เลยดีไหม มันคงจะไม่ใช่ความคิดที่ดีสักเท่าไหร่ถ้าหากว่าเจ้าน่ะคิดที่จะออกจากที่นี่ในตอนนี้ดังนั้นก่อนที่เจ้าจะตัดสินใจออกจากที่นี่ไปเจ้าควรจะเรียนรู้ทักษะพรมดารานี้ให้ได้เสียก่อนเพื่อตัวเจ้าเองเข้าใจไหม นั่นมันก็จริงสื่อซิลนั้นน่ะอยู่ในขอบเขตปรมาจารย์ยุทธระดับห้าดาว พลังที่มาจากดวงดาวจงมอบมันมาให้ข้าเสียเถอะ หลังจากที่เวลาผ่านไปสักพักลินหยานเขาก็สามารถทำสำเร็จ ว้าวไดได้ผลแล้วล่ะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อว่าข้าน่ะจะสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของข้าได้ถึงสองขอบเขตถ้าจะให้ข้าพูดง่ายๆพลังของข้าในตอนนี้น่ะสามารถเทียบเท่ากับปรมาจารย์ยุทธระดับสามดาวได้แล้ว นี่ไอ้เจ้าหนูอย่าเพิ่งมีความสุขเร็วไปรอดูก่อนเถอะว่าพลังพวกนั้นน่ะมันจะอยู่ได้นานสักแค่ไหน ครึ่งชั่วโมงผ่านไป เอะอะไรเนี่ย ขอบเขตปรมาจารย์ยุทธระดับสามดาวของเจ้าน่ะดูเหมือนว่ามันจะคงที่ไว้ได้นานแค่ครึ่งชั่วโมงนะ เอ ร่างกายของข้า ข้าจะต้องปรับแต่งพลังวิญญาณของข้าให้เร็วที่สุดเพื่อเพื่อที่จะฟื้นฟูพลังของข้าให้ได้ หลังจากนั้นหลินหยานก็ได้ทำการฟื้นฟูร่างกายของตนเองณเช้าวันรุ่งขึ้น เฮ้ยเยี่ยมไปเลยผ่านไปหกชั่วโมงในที่สุดร่างกายของข้าก็หายดีแล้ว ที่เจ้ามีความสามารถในการฟื้นฟูได้เร็วขนาดนี้มันก็เป็นเพราะว่าวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าลงศพแห่งชีวิตและความตายส่วนคนที่มีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อื่นๆนะพวกเขาจะต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาตัวเองน่ะสิบวัน เฮ้ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าลงศพแห่งชีวิตและความตายน่ะถือได้ว่าเป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังที่สุดเลยนะสิ เออเอาละถึงเวลาที่พวกเราจะต้องออกเดินทางกันแล้ว นี่รีบไปรายงานท่านประมุขน้อยเร็วเข้าว่าไอ้เจ้าเด็กคนนั้นน่ะมันกำลังออกจากเมืองแห่งนี้แล้วรับทราบขอรับ นี่เจ้าแน่ใจแล้วใช่หรือไม่ ว่าเขาผู้นั้นน่ะกำลังออกเดินทางจากเมืองจันทาโรหิตเนี่ยมั่นใจขอรับเขาน่ะออกไปตั้งแต่เช้าตรู่แล้วเพื่อที่เขาจะได้หลีกเลี่ยงสายตาผู้คนมากมาย ดี ดีเลยนะสิงั้นพวกเราน่ะรีบไปจัดการไอ้เจ้าหมอนั่นกันเถอะมาดูกันสิว่าว่าไอ้เจ้าหมอนั่นน่ะมันจะมีความสามารถสักแค่ไหนถึงกล้าบังอาจมายั่วยุคนอย่างข้าเนี่ย เออท่านประมุขครับพวกเราควรจะแจ้งท่านประมุขและผู้อาวุโสจางเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ก่อนไหมครับเอาน่าไม่จำเป็นจะต้องแจ้งให้พวกเขาทราบหรอกเพราะว่าที่ผ่านมาข้าไม่สามารถควบคุมสาขาของพ่อข้าได้เลยและในตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้วที่ข้าน่ะจะจัดตั้งกลุ่มอำนาจของข้าเอง และฉากก็ตัดมาทางหลินหยาน บ้าเอ๋ยมีคนอย่างน้อยๆก็หกกลุ่มที่ไล่ตามข้าอยู่ในตอนนี้พวกเขาน่ะต้องการอะไรจากข้าขนาดนั้น งั้นเอาแบบนี้ไหมล่ะเจ้าน่ะควรจะหาทำเลดีๆก่อนมิเช่นนั้นแล้วก็ในวันนี้น่ะข้ารับประกันได้เลยว่าเจ้าจะต้องตาย เฮ้เดี๋ยวนะข้าเริ่มสงสัยขึ้นมาหน่อยแล้วล่ะว่าทำไมท่านถึงได้มีความสุขเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ แน่นอนอยู่แล้วข้าจะต้องดีใจสิที่เห็นเจ้าน่ะตกอยู่ในอันตรายถือได้ดีเลยล่ะว่าเจ้าน่ะจะได้มีโอกาสในการพัฒนาฝีมือตัวเอง โถท่านอาจารย์ถ้าเกิดว่าจะให้ข้าถูกตามไล่ล่าอยู่แบบนี้น่ะข้าก็ไม่มีความสุขหรอกนะ จริงด้วยท่านอาจารย์สถานที่อันนี้น่ะมันน่าจะเหมาะสมในการซุ่มโจมตีเสียมากกว่าดังนั้นข้าจึงไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวเกี่ยวกับเรื่องการถูกลอบโจมตี เอาล่ะไอ้เจ้าหนูหยุดวิ่งได้แล้วเพราะว่าในวันนี้เจ้าไม่สามารถหนีไปไหนได้อีกต่อไปจงเชื่อฟังและยอมจำนนซะดีๆ